สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในช่วงบ่ายอีกครั้งนะคะ กับครูกิ๊บและครูนกยูงนะคะค่ะซึ่งในช่วงบ่ายนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาท้องถิ่นนครศรีธรรมราชศึกษานะคะค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเตรียมชุดกิจกรรมใบงานขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่ใบงานวิชาท้องถิ่นนะคะค่ะซึ่งจากในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็เรียนกันอยู่ในเรื่องของการสำรวจข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ ในโรงเรียนและชุมชน โดยใช้แผนผังแผนที่เพื่อแสดงความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศทางนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าแผนผังคืออะไร แผนที่คืออะไรนะคะค่ะและเดี๋ยวในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทราบเกี่ยวกับประโยชน์ของแผนที่กันอีกสักนิดนึงนะคะ เด็กๆเด็กๆทราบไหมคะว่าแผนที่เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แผนที่นะคะก็คือเป็นเครื่องมือนำทางที่มีประโยชน์ต่อการเดินทางนะคะ แผนที่เนี่ยจะให้ข้อมูลหลัก 3 ประการดังนี้นะคะค่ะการที่เราเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ แผนที่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะค่ะมาดูอย่างที่1นะคะ แผนที่นะคะก็คือบอกตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆนะคะ อย่างเช่น เมือง ภูเขา แม่น้ำเป็นต้นนะคะ 2. แผนที่นะคะสามารถบอกระยะทางระหว่างสิ่งต่างๆได้นะคะ อย่างเช่น บอกตำแหน่งระหว่างเมืองกับแม่น้ำเป็นต้นนะคะ ค่ะและ3นะคะ แผนที่บอกทิศทางจากที่1ไปยังที่1นะคะ อย่างเช่น จากตัวเมืองไปยังทิศเหนือนะคะอย่างเช่นนะคะ เรา จะไปเที่ยวที่ทางภาคเหนือนะคะ เราก็ต้องใช้แผนที่นะคะ ดูแผนที่ในการเดินทางว่าจากตัวเมืองที่เราอยู่นะคะตำแหน่งที่เราอยู่จะเดินทางไปภาคเหนือนั้น เราควรจะไปทางทิศทางใดนะคะค่ะและนี่นะคะก็คือจะเป็นประโยชน์ของแผนที่นะคะทั้ง3ประการนะคะค่ะเดี๋ยวตรงนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนจดบันทึกลงในสมุดนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวตรงส่วนนี้นะคะ คุณครูจะส่งเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ไปให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้จดบันทึกลงไปในสมุดนะคะ และต่อไปนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องทิศต่างๆนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทิศคืออะไรนะคะ และก็ทิศเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ทิศได้แก่ทิศอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราจะมาศึกษาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกับครูกิ๊ฟนะคะ ค่ะทิศหลักๆนะคะ ที่เรารู้จักก็คือจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ทิศนะคะ ก็ได้แก่ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันตก และทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งทิศต่างๆนะคะก็คือเป็นการบอกตำแหน่งของวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนะคะ โดยการใช้ทิศบอกนะคะว่าตำแหน่งนั้นอยู่ทางทิศใดนะคะ ซึ่งจะต้องมีสัญลักษณ์ช่วยในการบอกตำแหน่งนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่นิยมใช้แทนทิศนะคะ ก็คือมีตัว N ตัว S ตัว W และตัว E นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทราบกันนะคะว่าสัญลักษณ์ต่อไปนี้แทนทิศอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูที่ตัว N นะคะ N ตัวนี้นะคะก็คือมาจากคำว่า north north นะคะ ก็คือ N O R T H north แปลว่าทิศเหนือนะคะจำให้ดีๆนะคะ N north ทิศเหนือนะคะ ต่อไปนะคะมาดูตัว S กันบ้างนะคะ ตัว S ก็คือมาจากทิศใต้นะคะ ซึ่งมาจากคำที่เป็นภาษาอังกฤษว่า S O U T S South South แปลว่าทิศใต้นะคะจำให้ดีๆนะคะ เด็กๆว่า S แปลว่าทิศใต้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูที่สัญลักษณ์ W นะคะ W ตัวนี้ก็คือมาจากคำว่า west west ที่มาจากเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือ W E S T นะคะ west แปลว่าทิศตะวันตกนะคะจำให้ดีนะคะเด็กๆ W คือทิศตะวันตกนะคะ ต่อไปค่ะมาดูที่สัญลักษณ์ตัว E นะคะ E ตัวนี้ก็คือมาจากคำว่าทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือ E A S T East East แปลว่าทิศตะวันออกนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือจะเป็น4ทิศหลักๆนะคะที่เรารู้จักกันนะคะค่ะและนอกจาก4ทิศหลักๆนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีทิศอื่นๆอีกนะคะ ก็ได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งก็เป็นทิศย่อยออกไปอีกนะคะ แล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าอุปกรณ์เครื่องมือชนิดใดที่จะทำให้เราสามารถทราบทิศต่างๆได้ ก็คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือ เข็มทิศนั่นเองนะคะ ค่ะและสมมุตินะคะว่าวันหนึ่งเราเดินทางไปเที่ยวที่ไกลๆ หรือว่าเดินทางไปผจญภัยในป่านะคะ อุปกรณ์สำคัญที่เราควรจะนำไปนะคะ ก็ได้แก่แผนที่ เข็มทิศและกล้องถ่ายรูปนะคะ 3 สิ่งนี้ควรที่จะนำไปนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเดินทางนะคะ เพราะว่าแผนที่นั้นจะทำให้เราทราบนะคะว่าที่ที่เราต้องการจะไปนั้นอยู่ทางเส้นทางไหนอยู่บริเวณใดก็ควรที่จะไปโดยการใช้แผนที่นะคะ และเข็มทิศนะคะก็จะทำให้เราทราบทิศทางต่างๆได้นะคะ ว่าเราเนี่ยอยู่ทางทิศไหนหรือว่าตำแหน่งที่เราจะไปอยู่ทางทิศไหนนะคะ ส่วนกล้องถ่ายรูปนะคะ กล้องถ่ายรูปเนี่ยจะทำให้เรานะคะได้ถ่ายรูปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราไปพบไปเจอก็คือถ่ายรูปเก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐานนั่นเองนะคะ 3 สิ่งนี้ก็ควรจะนำไปนะคะ เวลาที่เราเดินทางไปประจนภัยหรือว่าเดินทางไปไหนนะคะ ควรนำ3สิ่งนี้พกติดตัวไปด้วยนะคะ ช่วงกิจกรรม ค่ะทีนี้นะคะให้นักเรียนเปิดไปที่ใบงานหน้าที่มีเลข 37 นะคะ เราจะมาทำใบงานเรื่องทิศต่างๆกันนะคะ ค่ะทีนี้เมื่อนักเรียนเปิดไปที่ใบงานแล้วเรามาดูคำชี้แจงกันก่อนนะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนข้อมูลเกี่ยวกับทิศต่างๆที่กำหนดให้นะคะ ก็ไม่ยากเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะทีนี้นะคะในใบงานของเราเขาก็จะมีรูปมาให้นะคะกำหนดสัญลักษณ์ทิศนะคะ มาให้เรา4ทิศทีนี้ก็มีสัญลักษณ์ตัว N ตัว S W และตัว E นะคะเขาก็ให้เราเนี่ยระบุนะคะว่าสัญลักษณ์นั้น แทนทิศอะไรนะคะ เด็กๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ N คือทิศอะไร เด็กๆก็เติมคำตอบลงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ตัว S แทนทิศอะไร ก็ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างได้เลยนะคะ ค่ะ และก็สัญลักษณ์ W แทนทิศอะไร เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ ก็เติมคำตอบลงไปเลยนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะก็คือสัญลักษณ์ตัว E นะคะ E คือแทนทิศอะไร ก็ให้นักเรียนเติมคำตอบลงไปให้ถูกต้องทั้ง 4 ทิศนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ และก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการเรียนออนไลน์ในวันจันทร์นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ